เดี๋ยวพามาชมเจ้านิสสันนาวาร่านะครับ ตัวนี้เป็นตัว cab ตัวเก่านะครับ ตัวนี้ สองพันห้า ดี ดี ไอ นะครับ วี จี เอส Turbo นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นรถที่ลูกค้านะครับ มีอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ประโยชน์ แค่ขับไปไหนมาไหนอย่างเดียวนะครับ ลูกค้าต้องการเพิ่มความอเนกประสงค์สำหรับการใช้งานนะครับ ลูกค้าได้นำมาติดตั้งตัวถังกระบะดัมแล้วก็เซ็ตระบบช่วงล่างจากทางเรานะครับ โดยระบบช่วงล่างคันนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมก่อนเลยนะครับ โดยระบบช่วงล่างคันนี้เราใช้เป็นแหนบสเต็ปสองชั้น ถามว่าสเต็ปสองชั้นคันนี้นะครับ มันมีความแตกต่างจากรุ่นอื่น เพราะว่าสเต็ปสองชั้นคันนี้มันมีแหนบล่างแล้วก็แหนบบนนะครับ โดยการที่เราเสริมสเต็ปนี้ก็เพื่อนะครับ เรายังคงสภาพรถโดยการที่เราไม่ต้องการให้รถนั้นสูงจนเกินไปนะครับ ให้ท้ายนะครับมีระดับ balance กันจากข้างหน้าก็จะทิ่มๆนิดนึง ด้านหลังก็จะมีการที่จะเว้นระยะในเรื่องของความห่างของตัวช่วงยุบตัวของตัวการบรรทุกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับตัวการเสริมแหนบสเต็ปนี้นะครับผม ตัวต่อมานะครับสำหรับตัวไฮไลท์ที่ถือว่าจัดทรงได้ลงตัวนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นสเปคตัวกระบะดัมนะครับ ที่เพิ่มความอเนกประสงค์สำหรับการใช้งานนะครับสำหรับตัวลูกค้าที่มีรถ cab อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องการที่ตัด cab ติดตั้งสไตล์นี้นะครับ ติดตั้งสไตล์นี้ดีอย่างไรนะครับ โดยการที่เราไม่ต้องไปตัด cab ไม่ต้องไปเสียค่าสัมปทานมิตรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปจ่ายอะไรที่มันนอกเหนือจากการทำกระบะดัมนะครับ เพราะอย่างนี้เราสามารถที่จะแจ้งวิศวกร แล้วก็เอาไปลงเล่ม แล้วก็บันทึกลงว่าเป็นกระบะแบบบรรทุกยกได้นะครับ ก็จบเลย แต่ถ้าเผื่อตัดแคปนั้นจะต้องไปลงสัมปทานมิตรตีความหมายว่ารถประเภทนี้นะครับ จะต้องมีค่าใช้จ่ายสัมปทานมิตรเท่าไหร่ แล้วก็ต้องมาเสียขนส่งอีกเท่าไหร่นะครับ มูลค่าก็ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับสเต็ปนี้สามารถที่จะใช้งานเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ โดยที่กระบะดัมของเราก็มีความยาวอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะครับ แล้วก็มีความสูงอยู่ที่ แปดสิบ เซน กว้างเมตรเจ็ดสิบนะครับสำหรับสเปคนี้นะครับผม แล้วก็ดัมก็ยังเป็นดัมตัวไฟฟ้านะครับ รับประกันนะครับว่ายกสินค้านะครับได้ไม่น้อยนะครับ ที่ปริมาตรของตัวกระบะนะครับ ใส่ไม่น้อยกว่า สาม ตันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัวดัม ชนิดนี้ของเรานะครับ แล้วก็ด้วยโครงสร้างของตัว คัสซีซึ่งเป็นโครงสร้างหัวใจหลักสำคัญในการใช้งานนะครับ โดยการที่เราจะต้องใส่เข้าไปเพื่อจะวางระดับตัวฐานคัสซีนะครับ ให้มีความแข็งแรงแล้วก็มีการยกน้ำหนักดัมเทได้ดีด้วยนะครับ โดยการที่เราสร้างจุดยึดตาม pattern คัสซีเดิมนะครับ แล้วก็มีการที่จะสร้างโครงสร้างที่มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีโครงสร้างบนที่จะต้องเป็นโครงสร้างที่มีความแข็งแรงนะครับ เพื่อจะได้ใช้งานได้ตอบโจทย์สำหรับการที่ลูกค้านะครับ ต้องการนำมาติดตั้งเพื่อจะไปบรรทุกสินค้าในลักษณะนี้นะครับ